อืม อืม อืมเหมือนกันแบบโอ้โอ้ ปวดเจ็บปวดร้อนปากโอ้
บ้านยายเนี่ยร่มรื่นสบายจริงๆเลยเหมือนในยุคอเจ้าเลย
ดีเจพ่อซื้อผัดไทยมาให้อ่ะ กินเสร็จแล้วก็ทิ้งให้ดีด้วยล่ะ
ครับ
ถ้ากินไม่หมดก็เอาไปเก็บบ้านยายเข้าใจไหม
ครับ
เอออ่ะ
อุ้ยผัดไทย น่ากินมาก อร่อย โอ๊ย ปวดท้องอ่ะ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอเค ส่งงานแล้วงานมีปัญหาอะไรไหมเนี่ย เอ้าดีเจไปไหนเนี่ยแล้วทำไมตั้งผัดไทยไว้ตรงนั้นเนี่ยแถมยังกินไม่หมดด้วย โอ้ผัดไทยยังเหลือ ตักกินสักคำสองคำสิ โอ้ย อร่อยจริงนะ อืม อืม อืมเหมือนกันแบบโอ้โอ้ ปวดเจ็บปวดร้อนปากโอ้กินอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้โอ้โอ้ ฮะกิ้งกือ กินโดนกิ้งกือเนี่ย ทำไงดี ปวดแสบปวดร้อนปากโอ้โอ้ โอ้ปวดแสบปวดร้อนโอ้โอ้ ปากผม ร้อนปวดแสบปวดร้อนทุกคนจำไว้นะครับเวลาจะกินอะไรเนี่ยให้ดูให้ดี ถ้ากัดไปโดนกิ้งกือแล้วก็ อาจจะปากบวมปากพองอย่างนี้ก็ได้นะครับกิ้งกือเนี่ยแค่เท้าเหยียบก็ยังไหม้เลยนะ ดูให้ดีนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ
<laughs>